สวัสดีครับวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับรายการ inewch นะครับวันนี้เราอยู่กันในช่วงของการรีวิวสินค้าเอาเป็นว่าช่วงนี้เราหายไปนานนะครับตั้งแต่ช่วงท้ายปีที่แล้วนะครับแล้วก็มาเจอกันบ้างในรายการสดของ Channel ใน YouTube นั่นเองซึ่งผมก็อยากทำไลฟ์สดใน Facebook นะแต่ว่ามันก็มีปัญหาอยู่หลายๆอย่างผมก็ ทำบน YouTube ดีกว่า แล้วก็ไม่ได้มากันบ่อยๆด้วยนะฮะในวันนี้เรามากันในรูปแบบของรายการนะครับเพราะเรามีสินค้าตัวเด็ดตัวดังนะครับใช้แล้ว ผมว่าถูกใจนะครับสำหรับคนที่ ใช้พวกตัวคูณอยู่แล้วอึดอัดกับระยะเลนส์ที่แบบยอดนิยมอ่ะอย่าง fix 50อะไรเงี้ยแล้วมันไกลเกินไปนะฮะมันต้องถอยมาไกลมากที่จะได้ภาพแต่คราวนี้ถ้าเราแบบลองเปลี่ยนระยะเลนส์เป็น35ซึ่งผมเคยลองเลนส์35ของทาง Sigma นะครับ Sigma Art 35 f 1.4 ตัวนั้นก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าข้อเสียของมันคือมันแพงครับ 20,000 กว่าบาทมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะซึ่งราคามือ2ก็ยังแพงอยู่คราวนี้เราจะทำยังไงถ้าเราจะเก็บตังค์ซื้อตัวนั้นก็อาจจะนานเกินไปเราก็เลยเฮ้ยลองมองแบบเลนส์นอกค่ายที่กำลังมาแรงนะฮะหลายๆคนก็คงแบบได้เห็นตามแฟนเพจตามร้านกล้องเขาออกมาโชว์ใช่ไหมมันจะมีหลายระยะเหมือนกันนะซึ่งระยะเลนส์ที่ผมเห็นว่า Yongnuo เนี่ยเขาผลิตออกมาขายนะครับก็จะมี fix 35 fix 50แล้วก็ fix 100นะครับบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่า fix 100เนี่ยเป็น macro หรือเปล่าเท่าที่ได้ยินมาไม่นะฮะเป็น fix 100เฉยๆนะฮะทำอะไรไม่ได้เลยซึ่งตัวนั้นก็ไม่อยากจะ discredit แต่ว่าได้ยินมาก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เราก็เลยหนีมาหา35ดีกว่าเพราะว่าระยะมันกว้างๆมันถ่ายสบายมันไม่อึดอัดดีนะฮะเพราะเราหนีความอึดอัดจากตัวคูณมาแล้วนะครับอย่างไอ้50เนี่ยขายดีถล่มทลายเลยนะครับสำหรับ Yongnuo แล้วพอมา fix 35ก็มีคนสนใจอยู่บางส่วนนะครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบไปสอบหามาว่ามีร้านไหนให้ราคาดีๆบ้างก็ต้องขอบคุณร้าน dslrfilmshop นะครับใน Facebook เพิ่งครบ 10,000 ไลค์ไปไม่กี่วันนี้เองนะครับก็ยินดีกับเขาด้วยเขาส่งเลนส์ตัวนี้มาให้ผมลองครับ เป็นยี่ห้อ Yongnuo รุ่น YN 35 mm f2 นะครับก็เป็น f-stop ที่เท่ากับของค่าย Canon เลยนะครับเพราะว่า Canon ก็มีเลนส์สเปคนี้เหมือนกันนะครับ35 mm f2 เป็นขอบแดงนะฮะตัวนั้น ราคาก็แรงนะฮะเคยจับอยู่ทีนึงแล้วรู้สึกว่า ถ้าเกิดจะเอาคุณภาพจริงๆนะครับเรื่องโฟกัสไวเรื่องขอบม่วงอะไรเงี้ยตัวนั้นมันทำได้ดีอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าโอ้โหราคาฮะสู้ไม่ไหวเรามาลองใช้ตัวนี้กันนะครับอ่ะเรามาดูรูปลักษณ์ภายนอกครับเป็นกล่องสีทองทองซึ่ง แม่มันช่างคล้ายของ Nikon เหลือเกินนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วนะ ไอตัว Yongnuo 35mm เนี่ยหรือว่าตัวอื่นๆด้วยเนี่ยก็มีเมาส์ Nikon เหมือนกันนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาอยู่กับเมาส์ Canon แกะง่ายๆนะครับเหมือนเลนส์ทั่วไปแหละนะเอาจริงๆแล้วนะผมแกะเอาไปลองแล้วเพราะฉะนั้นการบรรจุหีบห่ออะไรของมันเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบนี้นะฮะจริงๆแล้วมันจะมีพลาสติกนะครับเป็นโฟมอย่างดีเลยแล้วก็มีเอกสารแต่ผมเอาออกไปแล้วนะฮะวันนี้เราเอามาโชว์อย่างเดียวลักษณะของเลนส์นะครับมันเหมือนกับ fix 50 ของค่าย Canon นะครับซึ่งไอตัวนั้นมันจะเป็น f 1.8 ใช่ไหมเนี่ยเราดูแล้วมันจะเกิดกรณีหยิบผิดไม่พอครับน้อยใจครับเพราะว่าเมาส์ Nikon เนี่ยมันมีสเกลบอกระยะโฟกัสด้วยโอ้โหแต่ราคาเท่ากันแม่เห็นครั้งแรกแล้วสุดเซ็งเลยครับแต่ทำอะไรไม่ได้นะครับจะเมลไปบอกเขาบอกว่าทำรุ่นใหม่มาได้ไหมก็คงเป็นไปไม่ได้นะฮะอ่ะเราเห็นลักษณะเลนส์กันแล้วบอกเลยว่าคล้าย fix 50 มากลักษณะแล้วก็รู้สึกกับความสูงพวกอะไรเงี้ยเกือบจะเท่ากันเลยนะอ่ะเรามาดูเรื่องของหน้าเลนส์นะครับหน้าเลนส์นี่กว้าง52 มิลมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ52มิลลิเมตรนะครับสำหรับคนที่จะซื้อฟิลเตอร์เอามาใส่ก็เหมือนกับ fix 50 ทุกอย่างนะครับอย่าว่าอย่างนั้นงี้เลยนะฮะระบบโฟกัสนะครับก็ยังเป็นเหมือนกันนะครับที่แบบเปิดไป auto แล้วแกะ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 โอ้โหเรียกว่า ทำไมต้องทำมาเหมือนกันขนาดนั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวเมาส์เนี่ยมันเป็น EF นะครับเป็นตระกูล EF ซึ่งใส่ได้ทั้งตัวคูณแล้วก็ full frame เลยทีเดียวเชียวและส่วนของน้ำหนักนะครับก็มีน้ำหนักเบาแค่155 กรัมเท่านั้นเองนะฮะผมจำไม่ได้แล้วว่าสเปคของ50เนี่ยมันหนักเท่าไหร่นะครับมาพร้อมกับม่านรูรับแสง7กีบนะครับมันต่างกันยังไง7กีบ8กีบ11กีบคือมันมีผลต่อพวก bokeh อะไรพวกนี้นะก็ ไอตรงนั้นผมยังไม่ได้ทดสอบนะครับแต่เรื่องของระยะชัตเตอร์นะครับผมก็โหจัดมาเต็มเหนียวนะครับถ่ายมาเต็มที่และเมื่อพูดถึงรูรับแสงนะครับอย่างที่ผมบอกเลยว่า f2 บางคนอาจจะน้อยใจเพราะว่า fix 50 มันเป็น f 1.8 แต่ f2 ใน fix 35 นี่ผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับผมซึ่งสามารถปรับได้ตั้งแต่ f2 ถึง f22 สำหรับคนที่อยากจะถ่ายชัดลึกนะครับผมแล้วก็ทางด้านหน้าเลนส์ตรงนี้มี multi coat มาให้ด้วยแต่ผมแนะนำว่าใส่พวกฟิลเตอร์อย่างนี้ก็ดีราคาไม่แพงนะครับผมและที่สำคัญบางคนคิดว่าเลนส์นอกค่ายมีแค่ manual focus แต่จริงๆแล้ว auto focus ก็ให้มาด้วยนะครับแต่ผมบอกเลยว่าก็เป็นเหมือนกับเลนส์ Canon นั่นแหละฮะที่มัน และที่สำคัญนะครับตอนที่เขาเปิดตัวนี่เขาชูโรงมากเลยตรงนี้ไม่ใช่เมาส์พลาสติกนะครับเป็นเมาส์ที่เป็นอลูมิเนียมเหรอเป็นเหล็กอ่ะคือมันไม่ใช่เป็นพลาสติกเหมือนตัว fix 50 นะครับไอตัวนั้นเนี่ยพอใส่ไปเยอะๆแล้วมันก็เป็นรอยขุยๆดำๆนะครับใครก็ลองไปเปิดดูก็ได้นะครับและก็ที่สำคัญนะครับหากจะถามว่ามันโฟกัสใกล้ที่สุดเนี่ยได้ระยะเท่าไหนนี่เขาเขียนมาด้วยว่า macro เนี่ยใกล้สุด 0.25 เมตรนะฮะผมว่าถ้าเอาไปถ่าย portrait นี่มันก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าจะเอาไปถ่ายพวกแมลงเงี้ยผมว่ามันก็ทำไม่ได้ขนาดนั้นมั้งนะครับก็อาจจะต้องไปเปลี่ยนเป็นเลนส์ macro ก็อาจจะต้องซื้ออีกตัวเนาะวันนี้เราจะมาทดสอบเรื่องของระยะกันครับซึ่ง 35 เมื่อคูณ 1.6 จะเท่ากับ 56 มิลลิเมตรนะครับเรียกได้ว่า ซื้อ 35 พอเวลาไปใช้กับตัวคูณปุ๊บมันเท่ากับ fix 50 เลยตีไปง่ายๆเท่ากับ fix 50 นะฮะก็กลายเป็นว่าระยะมันก็ถอยมานิดนึงนะฮะแต่ว่า มันก็เหมือนเอา50ไปใส่ full frame อ่ะก็เอาคิดเอาแล้วกันนะครับว่าเหมาะกับการจะซื้อกล้องตัวใหม่หรือเปล่านะฮะเวลาเราได้เลนส์มาตัวหนึ่งเราก็อยากจะได้ภาพสวยๆใช่ไหม ลองก่อนเลยดีกว่าลองกับตัวคูณเลยดีกว่ามาวันนี้เราอยู่กับ 70D ฮะตัวเก่าตัวเก่าสำหรับสตูดิโอเรานะครับ ลองเข้าไปปุ๊บ แน่นนะฮะไม่ก้องแก๊งนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นเลนส์จีนก็ตามนะฮะแต่มันก็ไม่ก้องแก๊งอย่างที่เรากลัวกันนะครับเปิดกล้องมาครับไปที่โหมด auto focus นะครับผมจะเซตค่าไปที่ f 2.0 นะครับเดี๋ยวผมขอวัดแสงก่อนสมมติว่าผมจะถ่ายมือถืออันนี้แล้วกัน จัดไป1รูปคราวนี้เรามาย้าย body กันดีกว่าครับมาตัวคูณตัว full frame มาผมนั่งอยู่ที่เดิมนะฮะไม่เปลี่ยนที่นะฮะมา auto focus โอเคโฟกัสไปถ่าย แชปนี่ครับภาพที่ท่านเห็นนะฮะก็เป็นภาพที่ต่างกันแค่ตัว body ที่ใช้ถ่ายนะครับระหว่างเซ็นเซอร์ full frame กับเซ็นเซอร์ตัวคูณซึ่งเลนส์ระยะเดียวกันนะครับก็ตัดสินใจนะครับสำหรับใครที่มี full frame อยู่แล้วมันดีอยู่แล้วแหละนะฮะใช้กับเลนส์ตัวไหนมันก็โอเคนะฮะระยะสวยแต่พอมันอยู่ที่ตัวคูณปุ๊บคุณก็ลองนึกเอาลองคิดเอาว่ามันยังดีกว่าการที่เราต้องถอยไปไกลๆเหมือนเลนส์50 มิลหรือเปล่านะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่อาจจะช่วยลดความอึดอัดของช่างภาพช่างวีดีโอได้เดี๋ยวเราไปดูภาพตัวอย่างกันดีกว่าครับว่าภาพที่เราเอาไปถ่าย portrait นั้น กับเลนส์35 มม.เนี่ยนะครับแต่ผมถ่ายมาเฉพาะเซนเซอร์ full frame เท่านั้นก็ลองดูแล้วกันนะครับอาจจะถูกใจหรือว่าไม่ดียังไงก็คอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปก็ได้นะครับเราไปดูกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่เราได้ดูภาพตัวอย่างของเลนส์35 มิลจากค่าย Yongnuo นะครับเมื่อก่อนผมอ่านยังหนูยังนูโอยังโอ้โห กว่าจะอ่านถูกต้องก็โดนร้านบ่นไปหลายครั้งนะครับว่าไม่รู้จัก Yongnuo เขามีแต่ยังนูนะฮะโอเค ก็หากท่านถูกใจนะครับก็บอกได้เลยว่าตอนนี้หลายๆร้านก็มีขายกันแล้วแต่ผมก็อยากจะแนะนำไปร้านพี่ของผมเหมือนเดิมนะครับ dslrfilmshop นะครับพิมพ์เข้ามาใน Facebook ได้เลยนะครับแล้วก็ลองสอบถามดูว่ามีสินค้าหรือเปล่าเพราะว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยเขานำเข้ามาเป็นล็อตๆนะครับก็อาจจะหมดหรืออาจจะยังมีของอยู่ก็ว่ากันไปอยากจะได้50 35หรือว่า100มิลลิเมตรก็ลองสอบถามพี่เขาได้นะครับราคาก็ไอตัว35นี่ก็รู้สึกจะ3590นะครับยังไม่รวมค่าจัดส่งเอาเป็นว่าความคิดเห็นของผมนะครับเรื่องของโฟกัสเนี่ยไม่ต้องอธิบายเยอะเลยนะฮะบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยทำไมมารีวิวแล้วไม่พูดถึงโฟกัสมันเนี่ยเอาง่ายๆเลยว่าเหมือนกับ50มิลของค่าย Canon นั่นแหละนะครับไม่ได้อัปเกรดให้มันดีขึ้นเลยนะครับก็อย่างว่าแหละนะนอกค่ายจะทำดีกว่าเดิมมากก็ไม่ได้เดี๋ยวก็โดนกระทืบใช่ไหม ก็ ไม่รู้นะถ้าฝั่ง Canon ผมว่าเฉยๆแต่ฝั่ง Nikon อาจจะถูกใจกว่านี้นะครับเลนตัวเลนส์มันอาจจะมีอะไรที่ดีกว่านะครับแค่ไอตัวบอกระยะโฟกัสนี่ผมก็ใจละลายแล้วนะก็ถือว่าเป็นฝันร้ายของคนที่ใช้ Canon แล้วกันที่รูปทรงเลนส์มันดันไปเหมือนกับ50 มิลที่มีกันเกือบจะทุกคนอยู่แล้วนะครับอ่ะแล้วก็เรื่องของภาพนะครับ ระยะ bokeh อะไรงี้ก็ถ่ายง่ายนะครับเพราะว่าเราอยู่ใกล้แบบมากขึ้นฉากหลังก็อยู่ไกลกว่าเดิมนะฮะก็ไม่เหมือนกับการที่เราแบบไปยืนไกลๆแล้วไอ้พวก bokeh ข้างหลังก็แทบจะ แคบๆอ่ะอันนี้มันเห็นกว้างๆเลยมันก็ดีกว่าเยอะแถมการถ่ายวิดีโอนะครับจากที่ผมเพิ่งไปถ่ายมาก็รู้สึกว่าเราไม่ต้องยืนไกล object มากนะครับยืนอยู่ใกล้ๆเลยแล้วก็ได้ภาพเหมือนกันด้วยก็ถือว่าโอเคถูกใจนะครับกับราคา 3,000 ที่เท่ากับของค่ายก็ถือว่าดีครับแล้ววันนี้นะครับรายการ inewch ก็อาจจะดูแปลกตานิดนึงนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่กี่นาทีที่แล้วเนี่ยมันทำผมเลยเรียบร้อยแล้วแม่งล่มนะฮะกำลังจะถ่ายปุ๊บมันไม่ work สักทีนะฮะมีภาพขึ้นให้ดูนะก็เลยแบบไปสระผมแม่งแล้วก็ถ่ายแบบเนี้ยเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะฮะตอนแรกก็จะถ่ายสว่างสว่างอันเนี้ยกลายเป็นมืดแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับคนที่อยากจะดูรีวิวแบบนี้อีกซึ่งของตอนนี้ก็มีหลายอย่างนะครับที่อยากจะเอามานั่งเล่านั่งคุยกันแต่ว่าก็อยากจะขอแรงนะครับคนดูไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องนะครับเป็นป้าเป็นลุงเป็นใครก็แล้วแต่นะครับที่เข้ามาดูนี้แล้วเราได้ความรู้กลับไปผมขอนิดเดียวนะครับขอให้ช่วยกด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้ผมหน่อยนะครับเอาเป็นว่าไอ้ตรงที่ทำอยู่เนี่ยมันไม่ได้เงินหรอกเนอะแต่เราก็อยากจะมาสนุกกับ สิ่งที่เราอยากจะมาพูดคุยกันแล้วก็คือมันสนุกแค่ตอนอ่านคอมเมนต์อะจริงๆเวลาคอมเมนต์ถามคอมเมนต์ด่าอะไรเงี้ยมันเหมือนมีคนมานั่งคุยด้วยผมอยากได้แค่นั้นจริงๆนะครับแล้วก็ฝากนิดนึงว่าช่วยผมหน่อยนะครับแค่นี้เองแล้วก็เรากำลังจะผลิตไอตัวคลิปอนาคตเนี่ยให้มันถี่มากขึ้นตอนนี้เราหายไปสักพักหนึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าไม่โอเคเลยนะครับอยากจะทำให้มันแบบบ่อยกว่านี้นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้รายการ inewch ก็ขอลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ใน EP หน้าไม่รู้ว่าจะมารีวิวอะไรแต่ก็อยากจะสปอยไว้ว่ามันอยู่ในห้องนี้แหละนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ